ใส่มาใส่เป็นนี่นะเนาะ ใส่เป็นนี่กับหนึ่ง เอ้า โดนครับ บักดำขื่อลื้อครับ โอ้ย หมาน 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 หมานแล้ว หมานแล้ว โอ้ เน้นๆ ครับ ก้านคอบักฝรั่งนะครับผม โอ้ย แจ๋ว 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 โอ้ยครับ เอ๊ะ มาอีกแล้วครับผม โอ้ โดน โดนอีกแล้วครับ โอ้ย บักใหญ่เลย โอ้ ลุ้นมาตั้งกันครับ โอ้ย เอ้ย เหรอครับ โอ้ย หมานครับ หมาน หมาน สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวคิวอีกเช่นเคยครับ ก็อาจสิเสียงดังจักหน่อยนะครับผม รถหลายเนาะครับ เป็นหมายข้างทางครับ เป็นหมายใหม่เนาะครับ เดี๋ยวรอหาหมายเบิ่งครับว่ามันสิมีหนูบ่ ไปลุ้นกันครับผม ไปครับ ครับ เฮาก็มาหมายใหม่แล้วนะครับ <laughs> หมายแตกอีกแล้วครับผม ป๊าด ทางบุญใส่ว่ามัน คนพ่อคนแม่ใส่นะครับ ใส่หลายคัก ใส่หลายแน่นะครับ บ่รู้สิยังหนูให้ใส่บ่ มาลุ้นกันครับ พอมีทางให้ใส่อยู่นะครับผม ก็เป็นฮอยเขากัดหญ้ากัดอีหยังจักหน่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวลองใส่เบิ่งครับ หาเทื่อหมานนะครับ นี่นะครับ บ่าวคิวก็สิใส่ประมาณนี้เลย ตามทางคลองที่หนูมันแล่นนะครับ บ่าวคิวก็สิเอาไว้จั่งซี้ล่ะครับผม อาจสิแทงเหยื่อลุยๆ จักหน่อยนะครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ ว่าแต่มีตัวเข้าเนาะครับ สวัสดีนะครับ บรรยากาศเช้าๆ อีกคือเก่าล่ะครับผม ยามบ่วงเฮานะครับ วานนี้บ่ได้ถ่ายเบิ่งเลยนะครับ ใส่บ่วงได้ประมาณ 10 กว่าหลังหนึ่งครับ หม่องมันหายากเนาะครับ เบิ่งครับ แต่ส่ำนี้หมายคนก็เต็มอยู่ <laughs> มาซ้ำหมายเขาครับ จักแม่นจักเจ้าบ่ครับเนี่ย เหลียวเบิ่งผมว่าน่าสิประมาณสี่ห้าเจ้าได้ที่ว่ามาใส่อยู่นี่ แต่ว่าโดนแล้วเนาะครับ บ่รู้สิมีโตบ่ <laughs> ลุ้นกันครับ <laughs> มันก็เป็นฮอยเก่าเขาล่ะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิมีโตบ่ มีโตมาบ่ โอ้ย บ่มีโตมานะครับ เงียบครับ ผมใส่เป็นแซมกับนำเนาะ บ่วงผมก็ใส่ กับผมก็ใส่ บ่มีมานะครับ สักครู่นะ นี่ผมใส่กับถิ่มไว้ บ่มีโตมานะครับผม ว่ามันเขาเอาไปกินเบิดแล้วบ่นี่เนาะ ครับ เก็บกับสักครู่ครับ เป็นตาบ่หมานนะครับ <laughs> ผมเบิ่งแล้ว มันทรงอยากเสียนั่นอยู่ครับ เพราะว่าเหลียวเบิ่งจากนี่แล้วมันบ่มีโตผ่านนะครับ แล้วก็ฮอยเขามาใส่คักหลาย ไม่ทำงาน สักครู่นะครับ บ่วงผมก็ยังอยู่ดีนะครับ นี่ผมก็ใส่เป็นบ่วงไว้ บ่มีโตมาอีกแล้วครับ เอ้ย เงียบกริบ อันนี้ก็เงียบคือเก่าครับ เงียบเหมือนเดิม อันนี้โดนครับ ดีโดนหนูท้องขาวน้อยครับผม โอ้ มีแต้มอยู่ครับ พอได้ขั่วครับผม ไปครับ เบิ่งครับ เทิงฮอยเขาขอดหญ้านะครับ เบิ่ง บ่วงก็บ่มีตำ บ่มีติงจักหลังเลยครับ <laughs> มันขึ้นไปแล้ว มันสิบ่หมาน อันนี้ก็คือเก่าครับ บ่ตำบ่ติง ผมใส่ฮอยถืกเขาเนาะครับ คิดว่ามันอาจสิมีโตอีก เพราะว่าทางมันเป็นแปน ไปครับผม เดี๋ยวเราไปยามกับกันดีกว่าครับ บ่วงผมเบิดแล้วครับ ไปครับ ครับ ก็ใส่ไปหม่องแรกเลยนะครับ กับเฮา ผมใส่ไปข้างในนะครับ บ่รู้สิมีแต้มบ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เฮ้ย ทางก็ยากจักหน่อยครับ ไปยาก ไปช้านะครับ <laughs> อึ๊บ ฮกแฮงนะครับ ทางในเนี่ย ก็บ่รู้ว่าสิมีแต้มบ่ เดี๋ยวผมใส่ไปนี่หลังหนึ่งนะครับ บ่รู้สิมีหนูมาบ่ เฮ้ย มีอาการครับ โอ้ โดนหนูท้องขาวนะครับ โอ้ โอ้ พอได้ขั่วแล้วครับผม เออ นี่ครับ นี่ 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 ถืกหนูท้องขาวนะครับ โอ้ หมานๆ ครับ ครับ ยามต่อเลยครับผม ใส่ไว้ใกล้ๆ นี่นะครับผม กลับทำงานนะครับ แต่ว่าเอาหนูบ่อยู่นะครับ โอ้ เสียดายครับผม ไปครับ เราไปลุ้นหลังต่อไปต่อ จุดนี้บ่หมานนะครับ ลั่นฟาวไปหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นหนูแผงนี่แหละครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปยามจุดต่อไปกันต่อครับ จุดที่สองที่เราใส่กับแล้วนะครับ บ่รู้สิหมานบ่บุ มาลุ้นกันครับ ฮกจักหน่อยนะครับ ผมบ่ได้แหวกใส่เลย ผมใส่เทิงหญ้าเลย เบิ่งครับ ฮอยหมา หมามากวนเนาะครับ หมามากวน เฮ้ย สิมีแต้มบ่น้อ บ่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งจักเทื่อจักกับก่อน เฮ้ย ใส่มาใส่อันนี้นะเนาะ ใส่อันนี้กับหนึ่ง เอ้า โดนครับ บักดำขื่อลื้อครับ โอ้ย มัน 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 มันแล้ว มันแล้ว โอ้ เน้นๆ ครับ ก้านคอบักฝรั่งนะครับผม โอ้ย แจ๋ว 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 โอ้ยครับ ไปครับ ไปต่อครับผม ไปเบิ่งกับที่สองกันครับผม สิหมานบ่ <laughs> มาแล้วนะครับ หนึ่งแต้ม สวยๆ นะครับ จะมีมาอีกไหม สิมีมาอีกบ่ เอ๊ะ ทำงานนะครับ แต่บ่อยู่ โอ้ เสียดายนะครับ ไปครับผม ครับ เอ๊ะ มาอีกแล้วครับผม โอ้ โดน โดนอีกแล้วครับ โอ้ย บักใหญ่เลย โอ้ ลุ้นมาตั้งกันครับ โอ้ย เอ้ย เหรอครับ โอ้ย หมานครับ หมาน หมาน โอ้ มื้อนี้ได้ลาภปากแล้วครับ ลาภปากแล้ว ลาภปากแล้ว โอ้ ได้หลายตัวแล้วครับ ได้ นั่นแล้ว มันใส่ไปใส่อีกเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ หาก่อน จำบ่ผิดผมใส่ไปข้างในเนาะ เฮ้ย มาอีกบ่ มาอีกบ่ โอ้ อันนี้บ่เอานะครับ อันนี้บ่มา เดี๋ยวสักครู่ครับ มาครับ เก็บเรียบร้อยนะครับ เหลือสองกับสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ นี่มีอาการบ่ โอ้ มีอยู่ครับ มีอยู่ แต่ว่าเป็นหนูท้องขาวนะครับ โอ้ นี่ครับผม ไป พอได้กินครับ พอได้อยู่ได้กิน ไปครับผม หลังสุดท้ายแล้วนะครับ สิมีแต้มบ่ มาลุ้นกันครับ โอ้ มานะครับผม หลังนี้บ่มาครับ เดี๋ยวเก็บสักครู่ครับ มาเถียงแล้วเนาะครับผม สรุปผลงานนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาห้าแต้มนะครับผม เกิดถือว่าหมานอยู่ครับ ใส่กับไปก็ประมาณแปดกับเก้ากับได้ครับ ก็คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอีสานชาแนลนำได้เด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมบ่าวคิวจากช่องอีสานชาแนลนำได้เนาะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ